สัมภาษณ์ตอนนะคะอย่าหยุดทั้งถามก่อนรักตัก
ขณะนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณรู้สึกสนุกไหมครับกับการเล่นสมาธิในวันนี้ทำไมเหรอครับ
คุณคิดยังไงกับตื่นเช้าขึ้นมาแล้วคุณต้องหน้าหยือคะ แล้วคุณคิดยังไงกับการกินหมูกระทะยามดึกตลอดทุกวันเลย
ไม่ได้กินทุกวัน
แล้ววันนี้คุณกินอะไรครับอยู่กับพี่ท็อปทนายชัย
กินไม่ได้กิน
ทานรู้หรือยังคะ
<coughs> ยังครับ
นี่นะครับอันนี้คุณปู่ให้มา
ใช่ครับ
อ๋อ คุณปู่ให้รางวัลเป็นขวัญถุง มีอะไรจะฝากไหมคุณปู่ดูคลิปตลอดเลยเอาฝากมีอะไรไหมคะ ได้ฝากหาไหม
ครับ
มีอะไรจะฝากขอบคุณคุณปู่ไหมครับ
ครับขอบคุณหลวงปู่นะครับผมที่
ให้ความเมตตาตลอดมา
คือเข้าใจแล้วว่า มีเจ้าวาดคนเดียวใช่ไหมครับแต่ต้องดูแลลูกเณรประมาณ30 กว่าคน ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าการที่ดูแลคนส่วนรวมเป็นยังไงพอตัวเองได้มาเป็นครอบครัวหลักก็รู้ทุกอย่างเลยเข้าใจเลยว่า มันต้อง
ได้รู้แล้วใช่ไหมทีนี้ อันนั้นคือสิ่งที่อยากจะบอกผ่านที่นี่หาหลวงปู่
ขอบคุณครับที่เลี้ยงดูไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร ที่ดูแลตั้งแต่
ตั้งแต่
เรียน
มาใหม่ๆเลย ป่ะ จากปากจากใจนะครับลูกชาย